สำหรับพี่น้องหลายมือแหละ มื้อนี้มาตามจับคู่ล่าง อีหลามาหอดจอดถึงพอดีครับพี่น้องอยู่ที่พาแฟนคลับแฟนช่องไปตาม รูปแบบแนวทางของน้องเส้นหมี่งวดวันที่ 30 ครับพี่น้อง 30 ธันวา 2566 รูปแบบแนวทางจับคู่งวดนี้เสียออกมารูปแบบใดแฟนคลับแฟนช่องหลายคนหลายคน ถามหากับพ้องกัน เข้าไปฟังอีหลาครับแพงสิวสิจาครับพี่น้อง FC น้องเส้นหมี่เนาะ ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง FC ไปบอกหลายสียายห่างครับกลับไปฟังไปบอกไปจากกับอีหลาเส้นหมี่ครับ ดีน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้องมาหอดจอดถึงอีหลาเขาก็มาหอดครับพี่น้องตามรูปแบบแนวทาง จับคู่ล่าง หลายคนแล้ว
คู่ร่างคู่ร่างวะ
หลายคนแล้วคนถามหาดีๆพี่น้อง
คู่ล่าง
เออ
งวดที่แล้วนี่บอกตามตรง
เออ
โคพาน
<laughs>
<laughs> ขอโทษทุกท่านหลายๆค่ะขอโทษหลายๆมันไปขอนอยู่บนเมิดสูตรบนกับลงมาอยู่ล่าง
เมื่อก่อนเรื่อยๆอยู่ลงบน เออ
บนเขาเน้นให้ไปอยู่ที่57 58แล้วก็เน้น27 เขาก็ย้ำไปอยู่ว่า27นี่มันบ่ปานใด
เออ เออ
แต่ว่าให้เน้นอยู่ที่เลข5เขาบอกไปเนาะ85
เออ
58นี่ก็ลงไปอยู่ล่าง
เออ
57นี่ก็ขึ้นบนก็อยู่คิงนิ่งอยู่เลยลงไปอยู่ล่างสุดล่างเลยบ่ไปเลยบ่ผ่านซ้ำเลยไปกล่องอยู่ตั้งแต่บนก็ขอโทษทุกท่านหลายๆค่ะถ้าท่านใดที่ติดตามอยู่ก็ขอโทษหลายๆพลาด
ฟองเอเรียหันอย่างเดียว อืม เออ ผมเป็นอย่างครับพี่น้อง FC ว่าจะ สูตรเดินดี
เคยเดินดีมาทุกงวดตั้งแต่งวดบางหันเว้ย เอาบนลงมาอยู่ล่างหมด
เออคอนอยู่หมองเดียว
สูตรบนออกฮอดบนออกฮอดล่างสูตรบนสูตรเดียว
ฟองเอเรียหันเลย
แม่นมันก็เลยกลายเป็นว่ามันบ่ผ่าน
อืม
อันนี้เดี๋ยวเอาสถิติงวดเก่าๆให้มึงค่ะเพื่อนท่านใดจำบ่ได้อันนี้งวดตั้งแต่วันที่16พฤศจิกาเนาะ
อ๋อ อ่าอ่า นี่ครับพี่น้อง อ่า
เฮาให้ไป เฮาเน้นให้ไปอยู่ที่50 62 60
เออ
6กับ9ค่ะกะกลับหัวไปออกอยู่ 90ก็ไปเป็น90 อันนี้ก็
เออเออ เออ
เขาก็ได้แน่นิดหน่อยเพราะมันก็เป็นตัวกันเนาะ
เออ
ของมันเป็น6แต่มันดันไปออก 9งวดก่อนพุ่นค่ะ
เออ
ให้ไปอีก งวดก่อนพุ่นก็ เน้นอยู่ที่42
เออ
82 85มันกระดันไปออก 41 คือเก่าของมัน
เออ เออ มันเขาตกกัน
<laughs> มันก็ไปเป็นตัวกันแต่ขอโทษทุกท่านหลายๆมันก็เดินดีมาเรื่อยๆของมันค่ะ
เขาตกกันพี่น้อง เออ
อันเข้าโตเน้นแน่บอกโตเน้นแน่ก็ขอโทษหลายๆมันก็ยังเดินดีอยู่เห็นบ่
สูตรนั้นเดินดีเนาะ
งวดนี้ งวด1พฤศจิกายนนี่ก็ยังเน้น63 45แล้วก็43ก็ยัง63 ตรงๆเป๊ะๆแม่น
เออ ออก 63ตรงๆแขนเป็นแขน
งวดที่แล้วนี่ โอ้บ่ไหวบ่ไหว <laughs> งวดที่แล้วนี่ขอโทษหลายๆ1 พฤศจิกาก็ยังถือว่าเดินดีอยู่ค่ะ
เออ
ให้ไปที่6กับย่ำกันอยู่ค่ะว่าระวังกับหัวเป็นเก้าเด้อ
เออแม่น
กราบอีหลี
พูดพี่น้อง
ให้ 61ก็ออกไปเป็น 91
91 เออสูตรเดินดีเลยเด้อพี่น้องสูตรเดินดี
กลับมันกับ ปิ้น แต่ว่างวดที่แล้วนี่ขอโทษหลายๆกสิโยกให้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะงวดว่าหั่น
เออ
นี่ อันนี้งวดว่าหั่นค่ะ
นี่ครับพี่น้องวันที่ผ่านมา
ให้หลักสิบไปที่1กับ0
เออ
มันถัดดันไปออกอยู่ที่
เออ
85แต่ว่าหลักหน่วยนี่ ก็ถือว่ายังเดินดีอยู่
เออ
หลักหน่วยนี่ก็ถือว่าผ่านอยู่ หลักหน่วยนี่เขาให้ไปอยู่ที่ นี่ค่ะ
อืม
หลักสิบงวดที่แล้วให้1กับ 0หลักหน่วย3
เออ
4 5 6 7ก็ผ่านไปอยู่ที่ 5หลักหน่วยก็ยังถือว่าเดินดีเดินดีไปต่อได้อยู่แต่ว่าหลักสิบนี่ก็
อ่า ก็ถือว่าเดินดีเนาะ อืม
เอาหลายๆสูตรมาเทียบกัน
เออ
งวดที่แล้วมีหลักสิบแค่2สูตรงวดนี้เอาหลักสิบมา4สูตรเลยมาเทียบกันเลย
ไอ้ยาจังเป็นจังพี่น้อง
ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
<laughs> ก่อนนี้เรียกสปีใหม่
แมนค่ะ
ห้างว่านี่
เอาคักๆโลด
ห้างว่านี่แจกทั้งบนทั้งล่างอีกครึ่งวัดมาหันโอ้พี่น้อง
แมนค่ะ อันนี้ให้เบิ่งงวดนี้ค่ะ30 ธันวา
อ่า
2566หลักสิบล่าง
เออ
ได้ที่5กับ1 เด่นที่5รองที่1ค่ะ
เออ เด่นห้ารองหนึ่ง
เด่น5รอง1อันแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้คันผู้ใดย่านจำบ่ได้
อืม แคปหน้าจอไว้พี่น้อง เออ
ให้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs>
หลักหน่วยค่ะอยู่ที่
เออ
01789 01789เป็นหลักหน่วยล่างค่ะ
เออ
เฉพาะหลักหน่วยล่างเอานี่ให้เบิ่งแบบเต็มกันไปเลย
เออ
5กับ1เป็น10ล่าง
เออ
ส่วนหลักหน่วย01789ค่ะ
อืม
01789เขาก็จะเอาอยู่นี่ล่ะ
มาจับคู่
มาจับคู่กันเหมือนเดิมเหมือน้ทุกงวดค่ะทุกงวดเขาก็บอกไปอยู่ว่าการจับของเขาก็คือเขาจะเอาตัวดับค่ะเอาตัวดับมาตัดแล้วก็จะเอากำลังวันค่ะมาเมิงว่าตัวใดเด่นตัวใดบ่เด่น
โอ เออ เออเออ
สินะก็สิได้ออกมาเป็น
จับคู่
ที่เขาจับคู่ค่ะจับคู่กันแล้วค่ะได้มาที่
อืม นี่พี่น้องช็อตช็อตเด็ดช็อตเด็ด
50 ได้มาที่50
อ่า
51
อ่า
57 58 59 10 11 17 18แล้วก็19ค่ะ
เออ อืม
10คู่เหมือนเดิมแบบว่าต้องกลับแต่ถ้าผู้ใดอยากกันเป็นตัวกลับไว้ก็บ่เป็นหยัง
เออ อืม
แล้วก็เหมือนเดิมคือจังทุกงวดค่ะมีสำหรับคนงบน้อย
เออ
เฉพาะคนงบน้อยค่ะบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ย10คู่หลายโพดก็ย่านซื้อบ่หมด
นี่
ก็มีตัวเน้นให้ค่ะก็เน้นไปอยู่ที่50 51หลักหนึ่งก็คือ19ค่ะ
อืม เออ แขนเป็นแขนตัวเดียวขอรอเลยรักหนึ่งพี่น้อง
50 51 และก็ 19 ค่ะ เน้นให้ไปอยู่แค่3ตัวเน้นๆแม่นค่ะ
สำหรับคนงบหน่อย อืม
แต่ว่ามีแว่วๆได้เข้าหู
เออนี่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 ตัวมากพี่น้อง
มันอยู่กับเฮามันบ่เด่นเด้แต่ว่ามัน
เออ
มีคนบอกมาว่า59ค่ะ มันเด่น
เออเออเออ
เฮาก็บ่รู้คือกันว่าของเพิ่นใส่สูตรใดเนาะอันนี้เพิ่นบอกเฮามา
เออเออ เออ
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งค่ะ อยู่สำหรับเฮานี่มันเด่นอยู่ที่50 51แล้วก็
เออ
919แต่มันมีคนบอกเฮาว่า59เด่นค่ะ แต่ว่าระวังเก้ากับหัว
อืม แม่นแม่น
ให้ระวังเก้ากับหัวเป็น6แค่นั้นฝากไว้แค่นั้นเลยค่ะ
เออ
ระวังเก้ากับหัวเป็น6
อืม
58 57ออกไปแล้วตัดทิมก็ได้
เออ
ว่าเป็นหยังตัดทิมออกก็ได้ 57กับ 58ก็สิเหลือตรงนี้ก็สิเหลือแค่3ตัว
ก็เหลืออยู่สามตัวขอรอ เออ
10 11ผู้ใดบ่มักก็ตัดออกค่ะ
เออ
คันว่ามันอาจสิเป็นไปว่าได้11ก็ออกไป3เที่ยแล้ว2 เทื่อ3เทื่อก็ย่านมันบ่มาก็ตัดทิมก็ได้ค่ะ
อืม
กับ 10ก็มันก็ออกยากก็ตัดทิมก็ได้บ่เป็นหยังก็สิเหลือแค่50
อืม
51 59 11 10นี่ตัดก็ได้ ถ้าบ่มักก็สิเหลือ17 18 19ค่ะ
สามตัว
แม่นค่ะมันก็มีเลขบ่งามแต่ว่าทางที่ดีก็คือ
อื ม
ตัดแค่58กับ57ก็ได้ ที่เหลือก็กันไว้
อ่า กันไว้เนาะหาแล้วเชื่อมันมาเนาะ
เบิดคือเก่าค่ะ แม่นก็ระวังเลข6กลับเป็นเลข 9คือเก่าสูงวดเลข9กลับเป็นเลข6 บัดนี้น่ะ
อืม อืม ก็ระวังพี่น้อง FC ทุกท่านเพราะว่าล่างจะเหลือ19ขอรอกลับไปหัวก็16เท่านั้นแหละพี่น้องบ่หลายตัว
<laughs> ระวังไว้ แม่นค่ะ แม่นให้ 16ยังออกเป็น 19ให้06ก็ออก 90มันก็กลับหัวเป็นจังซี่
เออ เออ มันก็
อันนี้ก็ระวัง
เออ
59สิเป็น
เอ้ย
56ระวัง19สิเป็น16 มีแค่นั้นค่ะฝากไว้แค่นั้นคันผู้ใดอยากสุดงบน้อยให้ตัวนี้เป็นตัวกันไว้ก็ได้เนี่ยค่ะ
ไอ้ยะ 59เห็นบ่
59ให้เป็นตัวกันไว้ก็ได้เอา
อ๋อแต่ว่าเขาเรียนสูตรผู้อื่น
แม่นเพราะว่าบางคนอยากบ่อยากสิซื้อเหมือนอยากซื้อตัวที่มันเด่นมันวงก็เป็น50
อืม
51 19กันที่
59
59 59แล้วก็
56
56ระวังมันกลับจำนั่นค่ะ
อืม เอาพี่น้อง FC ทุกท่านขอบคุณขอบคุณดีหลาเซนมีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เพิ่นเขาก็มาฮอดพี่น้องค่ำๆมืดๆก็เลยมาลงให้แน่ว่าซั่นพอดี
<laughs> ถ้าหนาวเราไปใส่บ่ได้ดอก
โอ้ หาโชคหาหมานพี่น้องเพิ่นฝากไว้ใส่คนเป็นปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ งวดที่แล้วโอ้มาทั้งบนมาทั้งล่างพี่น้อง สูตรขอนเอเลทั้งหาจิตทั้งห้าทั้งแปดหา วันนี้มันก็เหลือหน่อยลงเนาะมันเหลือบ่กี่ตัว
แม่นค่ะ
ตัดจับจัดหยัง
ก็เหลือหน่อยเพราะว่า57ก็ออกแล้วเนาะ 58ก็ออกแล้วจังซี่น่ะ
เออ เออ
คันสมว่าสิเอาแบบตัวเด่นๆเลยก็50 51 19ก็กันที่59ก็ได้
เออ
แต่ว่าก็ระวัง59เป็น56
อืม
19เป็น16มีแค่นั้นค่ะ
อืม อ๋อยายกขึ้นมาเนาะแคปหน้าจอแล้วบาทนะนี่พี่น้อง FC แคปหน้าจอแล้วพี่น้องเด้อรูปแบบแนวทางที่อีหลาเป็นว่าแหละพี่น้องตัวใดมันออกแล้วพี่น้องบ่มักก็ตัดออก ส่วนตัวใดมันบ่งามพี่น้องก็ตัดออกมันจะเหลือขวัญเอแลอยู่หม้องเดียวบ่เกินหาคู่ดอกเพิ่นว่าพี่น้องก็ไปพิจารณาเอา อีหลาสิ่งนี้เป็นแนวทางครับพี่น้องทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นในนำ FC มักแนวทางของอีหลาเซนมีแต่ต้องไปน้ำเพิ่นพอมาเบิ่งความบันเทิงไปเสร็จแล้วครับพี่น้อง ให้โชคดีมีชัยลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนครับพี่น้องผมก็อีหลาเซนมีอย่าลืมด้วยพี่น้องท่านใดจะกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงานพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ล่าลงสวัสดีงามครับ ลืมด้วยพี่น้อง ฝากน้ำแนฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง โชคดีมีชัยครับ ท่านใดเดินทางก็ให้รอดปลอดภัยครับ ท่านใดอยู่บ้านก็ให้มีโชคมีชัยในวาระปีใหม่ครับพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เดินทางกลับมาก็ให้เดินทางด้วยความปลอดภัย โชคดีมีชัยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ